สวัสดีค่ะ เหมยหงแปดสิบแปด Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าในวันที่ฝนพรำนะคะ มีใครคิดถึงคุณไหมนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะ ส่ง ส่งพลังงานมาเลยนะคะ ในวันที่ฝนพรำนะคะ มีใครคิดถึงคุณไหมนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะ ในวันที่ฝนพรำนะคะ มีใครคิดถึงคุณไหมนะคะ สักครู่นะคะ ค่ะ ในวันที่ฝนพรำนะคะ มีใครคิดถึงคุณไหมนะคะ มีแน่นอนนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาเนี่ยค่ะ ถึงเขาจะปิดตานะคะ แต่เขาก็รู้สึกหรือสัมผัสได้กับสิ่งที่อยู่ด้านหน้านะคะ เหมือนเขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ มีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ และเขาคนคนนี้นะคะ ก็เป็นคนที่หึงหวงด้วยนะคะ Two of Swords นะคะ เขามีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณหรือเปล่าคะ แล้วเขาก็รู้สึก รู้สึก ไม่แน่ใจกับ กับสิ่งที่เขากำลังจะทำอะค่ะ มันเหมือน เหมือนเขานะคะ มีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ Strength นะคะเขานะคะเขามองว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกได้นะคะว่าคุณก็มี ความเศร้าอยู่ในใจของคุณนะคะ คุณมีความคิดมากอยู่ในใจนะคะ เขาอยากจะไปอยู่ข้างๆคุณนะคะ Page of Cups นะคะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ อยากจะมามอบถ้วย อยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แปดไม้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาอยากจะเดินหน้านะคะ เขาคนนี้นะคะ อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะมาหาคุณนะคะ อันนี้คือความคิดของเขานะคะ ใช้สำรับนี้นะคะ ในวันที่ฝนพร่ำนะคะ มีใครคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้นะคะเป็น King of Cups นะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ แต่เหมือนคุณและเขาอาจจะมีอุปสรรคกันหรือเปล่าคะ มีคลื่น มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Tower นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเคยจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ แบบกระทันหันนะคะ อยู่ๆก็จบกันไป ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันนะคะ Eight of Pentacles นะคะ แปดเหรียญนะคะ เหมือนตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสตัวเองเรื่องการทำงานนะคะ การหารายได้นะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ เรามาดู Romance Angel กันนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณนะคะ คิดบวกนะคะ positive thinking นะคะ ขอให้คุณคิดบวกนะคะ แล้วก็หันกลับมารักและดูแลตัวเองนะคะ แล้ว express your love นะคะ เขาคนนี้นะคะ อยากจะมาสารภาพสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ มีความสุขกับการที่อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ การที่เรามีพลังงานดีๆนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่ว่าหากเรารู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกกระวนกระวายใจนะคะ ขอให้ เราใจเย็นๆนะคะ แล้วลองอยู่กับตัวเองนะคะ ทำในสิ่งที่รัก หาในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดีนะคะ เราอย่าเพิ่งส่งจิตส่งใจออกไปสู่ภายนอก หรือหาความสุขข้างนอก โดยที่ตัวเราไม่มีความสุขนะคะ ขอให้เรามีความสุขกับตัวเราเองก่อนนะคะ เติมเต็มจิตใจของตัวเองให้มีความพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเรามีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองแล้วเนี่ย เรามีความสุขตรงนี้นะคะ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเรานะคะ แต่หากว่าเรารู้สึกขาดแคลนนะคะ สิ่งดีๆก็จะไม่เข้าหาเรานะคะ นั่นคือกฎของแรงดึงดูดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากให้ทุกคน เอฟ ซี ในช่องเหมยหงแปดสิบแปดทุกคนนะคะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองก่อนนะคะ แล้วเติมเต็มตัวเองให้พร้อม เติมเต็มตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการสิ่งดีๆนะคะ สามารถจินตนาการสิ่งดีๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ